สวัสดีเจ้าตุ๊กตุ๊กคนตีหน้าฮัก กลับมาเจอกันอีสระอีกแล้วนะคะ เบื่อกันหรือยังเอ่ยเอ้ยาเอ๋ยวันนี้มาพบกับประวัติคนที่สองชายแก่คิมฮีชอนคนยิ่งใหญ่ ฮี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 ฮึฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โหดูมันหัวเราะสิคะแม่งโคตรเฟี้ยจริงๆเลยพอค่ะหยุดพูดถึงเรื่องไร้สาระแล้วเรามาฟังประวัติของชายแก่นามว่าคิมฮีชอนดีกว่า คิมฮีชอนมีพระนามเต็มว่าคิมฮีชอนเพราะคิมฮีชอนคือคิมฮีชอนไม่ใช่ฮีชอนที่คือคิมฮีชอนและมีพระนามล้อว่าซินเดอเรลล่าดูเสียงด้วยนะคะเรนล่าเรนล่าเป็นคนมีหน้าตาโหดเหี้ยมไม่เหมือนคนและบ้ามากคิมฮีชอนเป็นคนมีนิสัยชอบหลอกลวงชอบหลอกคนอื่นว่าไปเข้ากรมแต่ทั้งที่จริงแล้วนั่งตัดขนแมวอยู่บ้านรื่นเริงสำราญนีคอนบีทและชีวชิวตามสไตล์อยู่ร้านเกมข้างกรมทหารสิ่งที่ชอบทำในยามว่างอะแฮมอะแฮมขอน้ำหน่อยค่ะวันนี้เจ็บคอเหลือเกินที่ชอบทำในยามว่างหายใจเข้าและหายใจออกกับพริบตาไปวันๆและนั่งแทะเล็บมือเป็นชีวิตจิตใจคิมฮีชอนเป็นหัวหน้าแก๊งอินทรีม่วงที่มีสมาชิกทั้งหมด6คนได้แก่อีทึกฮอยอกแจขยูฮอยอนเยซองและซีวอนสิ่งที่คิมฮีชอนไม่ชอบคือหนอนน้อยกระดึบดึบกระดกดึบเดือยดึบดึบและสิ่งที่ชอบคือไก่แจ้กล่องดินสอ ยาลบไอโฟนไอแพดไอก้ากุญแจ ยานอวกาศตู้เย็นหม้อหุงข้าวคอมพิวเตอร์ผู้ชายผู้หญิงคนเสือกางเกงนิ้วเล็บแขนขาเสื้อทหารระเบิดปืนยานบินมดแดงมดส้มมดไฟมดดำและบลาพอแค่นี้ก่อนถ้าให้พูดจบรับรองชีวิตพวกมึงมึงมึงและมึงไม่ได้หาระหานอนแน่นอนค่ะและเรื่องเล่าในวัยเด็กของฮีชอนมีวันหนึ่งวันหนึ่งและวันหนึ่งก็ไปวันที่สองพอวันที่สองก็ไปวันที่สามและวันที่สามฮีชอนได้ไปส่งเด็กชายอีทึกเข้ากรงแต่อีทึกมันดุร้ายมากมันกัดฮีชอนจนร้องไห้ตาบวมฮีชอนเลยไปฟ้องซีวอนจนซีวอนต้องสั่งนางสนมสตาฟตัวอีทึกและเก็บเข้ากรง จากนั้นอีทึกก็อยู่ในกรงมาตลอดจนถึงทุกวันนี้เอ่ยเรารักทุกคนค่ะซารังฮาเรทงเฮโคตรหล่อเลยสามารถติดตามการอัปเดตได้ที่น้องอีทึกน่ารัก .com ขอบคุณสำหรับการรับชม